ครูเนี่ยเป็นมนุษย์ที่คิดอะไร5ปีแสง โลกอนาคต จะเป็นธูปปลอมเทียนปลอม โลกของอนาคต จะไม่มีเงินแบงค์ค่ะจะไม่มีเงินเหรียญค่ะแล้วต่อไปจะเป็นเงินแบบดิจิตอล จะเป็นระบบดิจิตอล จ่ายเงินผ่านดิจิตอลทุกอย่างจะโอนทุกอย่างจะเป็นดิจิตอลทั้งหมดเพราะฉะนั้นลูกหลานเหลนโหลนเราอีก10ปีข้างหน้าจะไม่รู้จักเงินเหรียญเงินแบงค์ เหมือนกัน โลกอนาคตจะไม่มีธูปเทียนแต่จะเป็นธูปเทียนปลอมแต่จะเป็นเทียนที่ใช้ไฟธูปที่ใช้ไฟ ครูจึงคิดไว้รอ5ปีแสง เราต้องใช้สิ่งที่มันครบทั้งหมดดอกไม้มีครบธูปมี เทียนมี ความหอมพร้อมจบอยู่ในที่เดียว ทุกคนฟังนะ โลกอนาคตต้องใช้น้ำหอมแทนดอกไม้ธูปเทียนค่ะ การที่เรามีน้ำหอมแล้ววนที่มือ แล้วมีคาถาให้ท่องพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือห้ามที่จะลืมท่องคำนี้เพราะเป็นการเร่งทรัพย์ให้ไวขึ้น ไม่มีใครไม่ชอบความหอมทำไมเราต้องไหว้ด้วยดอกไม้เพราะเทพเทวดาเราเคารพบูชาเทพเทวดาด้วยดอกไม้ธูปเทียนและความหอมครูไปขึ้นเขาค่ะที่พระอาจารย์ท่านพาไปที่เราไปไหว้พระธาตุบนนั้นนะคะทุกคนมีขวดน้ำหอมใช้แทนดอกไม้ธูปเทียนมีดอกไม้เต็มไปหมดเลยแล้วมีน้ำหอมให้เราฉีด นั่นไงทุกคนเทพเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขารับรู้ว่าเรามาเคารพบูชาท่านครูไม่เคยลืมที่จะพกไปไหนเลย นอกจากแบบเอ้ยลืมไว้ในรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน แล้วคุณจะรู้ค่ะหลังจากกิ้งเราพูดคาถา เราจะหมุน3รอบเพื่อให้เกิดความร้อน น้ำมันเกิดความร้อนกลิ่นจะฟุ้งกระจายแล้วติดตัวนานเอาติดตัวหลังจากกราบท่านเสร็จน้อมเข้ามาใส่ตัวครูอธิษฐานจิตตอนครูทำ ขอให้ปาฏิหาริย์เกิด ครูทำน้ำหอมแบบมูครั้งแรกในชีวิต ขอครูบาอาจารย์ขอเทพเทวดาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดกับครูให้ครูเกิดความเชื่อเรื่องน้ำหอมแบบ 100% เอา100เต็มทุกคนครูกิ้งเสร็จในวันที่น้ำหอมเปิดตัววันแรก ครูไม่เคยรู้ว่าผู้บริหารจะสั่งน้ำหอมครูเท่าไหร่ทุกคนเชื่อไหม ครูได้ออเดอร์ 60,000 ขวดกรี๊ดนี่คือสิ่งที่มันมาย้ำเตือนว่า มาถูกทางแล้วพร ทุกคนจะต้องมูน้ำหอมเพราะต่อไปโลกของอนาคตอ่ะ ทุกคนเราต้องมองอนาคตให้ออก ไม่มีแพงค่ะไม่ได้แพงเลยเพราะใช้นิดเดียวทุกคนใช้น้อยมากเป็นอโรมาเทอราปีไม่มีแอลกอฮอล์เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีพ่อแม่ใครนอนไม่หลับพ่อแม่ใครชอบสวดมนต์พ่อแม่ใครเป็นโรคเครียดให้เอาไปทาแถวแถวหมอนให้เขาไปกิ้งที่มือ ทุกคนเขาจะไม่เวียนหน้าเขาจะไม่ปวดหัวเพราะว่ามันเป็นกลิ่นของอโรมาเทอราปีแต่ถ้าจะให้ดีครูแนะนำถ้าเป็นพ่อแม่เราให้ใช้กลิ่นซากุระ นะคะกลิ่นซากุระ ถ้าเกิดเป็นคนที่ไฮโซหน่อยใช้กลิ่นกุหลาบแต่ถ้าคนที่ ชอบไปไหว้พระเกี่ยวกับองค์เทพต้องกลิ่นบัวหลวงนะคะแยกให้ออกแต่ถ้าเกิดจะให้ดีก็ใช้ทั้ง3กลิ่นนะคะแต่ครูแยกประเภทให้ สำหรับพ่อแม่เราผู้หลักผู้ใหญ่นะคะถ้าคุณจะซื้อเป็นของขวัญให้ท่านเพื่อให้ท่านนอนหลับผ่อนคลายสายมูพร้อมเลยเผื่อท่านเล่นหวยเล่นเบอร์ ให้คุณใช้กลิ่นซากุระแต่ถ้าเกิดว่าคุณน่ะแต่งตัวเปรี้ยวๆหน่อยเหมือนครูเนี่ยอะใส่วิกแต่งเงี้ยก็ใช้กลิ่นกุหลาบนะคะมันจะดูเปรี้ยวมันจะดูแบบว่ามีคลาสนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะดูแบบว่ามีไฮไฮอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ชุดขาวไปงานบุญไปงานกฐินไปหรือในบ้านเราที่มีองค์เทพเราต้องใช้กลิ่นบัวหลวง นะคะกลิ่นบัวหลวงกลิ่นบัวเพื่อที่จะเป็นการนอบน้อมเคารพบูชาสิ่งที่เราเคารพกราบไหว้ในบ้านเทพเทวดา ประมาณนี้ใครที่สนใจเนาะทักถามพี่น้องนพเก้าได้ทุกคนนะคะวันนี้ลองค่ะมูน้ำหอมของครูเพียงขวดเดียวแล้วมาดูผลลัพธ์แล้ววิธีการนะคะใช้จนหมดขวดได้รับข่าวดีอะไรเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทองเกี่ยวกับทรัพย์ให้จด ใครไม่ทำตามที่ครูบอกแล้วอย่าบอกว่าครูไม่ได้บอกนะคะได้อะไรสามีให้เงินเพิ่มเขียนเลยสามีพาไปเที่ยวพาไปกินเขียนเลยแม่ให้เงินพ่อให้มรดกปู่ย่าตายายให้มรดกหรืออะไรเขียนเขียนเขียนเป็นข่าวดีแล้วคุณจะรู้ว่ากว่าน้ำหอมจะหมด คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่จับเงินล้าน10ล้าน100ล้านก็เป็น